สวัสดีเช้าวันใหม่ท่านที่รักในพระเยซูคริสต์ เรามาทานอาหารเช้าด้วยกันเริ่มต้นด้วยพระคำนำพระพร จากอพยพบทที่19ข้อ4ถึงข้อ6ดังนี้
พวกเจ้าได้เห็นสิ่งที่เราทำกับคนอียิปต์แล้ว และที่เราชูพวกเจ้าขึ้นดุจดังด้วยปีกนกอินทรีเมื่อนำพวกเจ้ามาถึงเรา ฉะนั้นถ้าพวกเจ้าฟังเสียงเราจริงๆ และรักษาพันธสัญญาของเราไว้ พวกเจ้าจะเป็นของล้ำค่าของเรา ที่เราเลือกสรรจากท่ามกลางชนชาติทั้งปวง เพราะแผ่นดินทั้งสิ้นเป็นของเรา พวกเจ้าจะเป็นอาณาจักรปุโรหิต และเป็นชนชาติบริสุทธิ์สำหรับเรา นี่เป็นถ้อยคำที่เจ้าต้องบอกกับคนอิสราเอล
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์จากหนังสืออพยพบทที่19พระคัมภีร์อพยพบทที่19ข้อ4ถึงข้อ6พระเจ้ากำลังพูดถึงการเชิดชู เราทั้งหลายขึ้น เพื่อพระองค์กำลังจะยกชูเราทั้งหลายขึ้นเพื่อนำเราไปยังพระเจ้า มนุษย์ไม่สามารถที่จะยกชูตัวเองได้ไม่สามารถที่จะให้คนอื่นยกชูและนำเราทั้งหลายคนอื่นมานำเราทั้งหลายไปยังพระเจ้าได้นอกจากพระเจ้าจะเป็นผู้กระทำเอง ในพระกิจในพระคริสตคัมภีร์อพยพ เราได้เห็นถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า จากการทรงนำและการอวยพรเป็นพิเศษเหนือประชากรของพระองค์คือชนชาติอิสราเอลซึ่งแตกต่างจากชาวอียิปต์ และคนทั่วไป ดังตัวอย่างจากอพยพที่เราได้ฟังไปนั้น19ข้อ4ถึงข้อ6กล่าวว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำหลายอย่างกับชาวอียิปต์แต่ชนชาติอิสราเอลพระเจ้าได้ทรงเชิดชูขึ้นเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดประดุจนกอินทรี เอเมนไหมครับพี่น้อง อิสราเอลก็ไม่ต่างจากเรา เขาก็เป็นคนของพระเจ้าเป็นชนชาติที่พระเจ้าเลือกสรรท่านและข้าพเจ้าก็เป็นชนชาติที่พระเจ้าเลือกสรรเช่นกันเป็นคนที่พระเจ้าเลือกสรรเช่นกัน พระองค์ก็จะทรงพระองค์ยกชูอิสราเอลอย่างไรพระองค์ก็จะยกชูเราอย่างนั้น พี่น้องที่รักด้วยเหตุนี้เองเราต้องยอมถ่อมลงจำนนต่อพระเจ้าเพื่อพระเจ้าจะยกชูเราขึ้น เพื่ออะไรครับเพื่อเราทั้งหลายจะได้พบและติดตามพระองค์องค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป พระองค์ทรงยกชูเราขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่การอัศจรรย์ของพระองค์โดยเฉพาะความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราผู้ เป็นคนบาป พี่น้องนี่คือเคล็ดลับแห่งพระพรในเช้าวันนี้ที่จะนำพี่น้องเดินอีกไปช่วงอีกหลายชั่วโมงข้างหน้า เคล็ดลับแห่งพระพรคือการที่เราทั้งหลายได้เป็นกรรมสิทธิ์หรือเป็นประชากรของพระเจ้า และการครอบครองเหนือดินแดนแห่งพันธสัญญาในการดำเนินชีวิตเราจะต้องตระหนักอยู่เสมอว่า เราจะต้องฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าในทุกๆวัน มีพระองค์ทรงตรัสกับเราและถือรักษาพันธสัญญาไว้ให้มั่น เพราะเราเป็นอาณาจักรปุโรหิตบริสุทธิ์จำเพาะพระพักตร์พระเจ้าแต่แล้วเราจะเป็นผู้ที่ได้รับพระพรต่างๆตามพระสัญญาตลอดไป เราท่านและข้าพเจ้าเป็นชนชาติเป็นบุคคลที่พระเจ้าเลือกและเรียกไว้ เราทั้งหลายจะถูก จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเราทั้งหลายจะเป็นผู้ได้รับพร ต่างๆตามพระสัญญาของพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าทรงช่วยเราตลอดทั้งวันนี้ขอพี่น้องจะเป็นผู้ที่จะยอมให้พระเจ้ายกชู ด้วยความยำเกรงด้วยการถ่อมใจพระเจ้าจะยกชูเราขึ้นประดุจดังนกอินทรี นั่นคือเคล็ดลับแห่งพระพรตลอดชีวิตทั้งวันนี้ ให้เราทั้งหลายภาคภูมิใจ และเชื่อมั่นชื่นใจว่าเราทั้งหลายเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเป็นประชากรของพระองค์ ขอให้เราทั้งหลายที่จะมีชีวิตดังเช่นที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็น คือ ยอมที่จะเป็น ผู้ได้รับพร โดยการยกชูของพระเจ้า และชีวิตการงานเราก็จะเติบโตเป็นที่รักเจ้านายเป็นที่รักของลูกน้องเป็นที่รักของเพื่อนฝูง ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราตลอดทั้งวันนี้อาเมน